มีคนอยากจะมาขอโทษคุณ มาดูซิเขาคนนั้นเป็นใครทำไมถึงต้องมาขอโทษคุณ เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวมนะ เขาเป็นใครทำไมถึงต้องมาขอโทษคุณ คนคนนี้เขาทำผิดอะไรกับคุณ เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวมนะ มีคนจะมาขอโทษคุณ เรามาดูพลังงานไพ่นะ5 ใบนะ ทำไมเขาถึงต้องมาขอโทษคุณ เขาเป็นใคร ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมใต้สำรับ <coughs> The Hangman คุณสองคนมีการรอคอยกันเกิดขึ้นใช่ไหม The Hangman ต่างคนต่างมีการรอคอยซึ่งกันและกัน The Hangman ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คนคนนี้เขาคิดถึงคุณมากๆนะ เขาคิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมากับคุณ คนคนนี้ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม คนคนนี้มีความคิดลังเล มีความคิดสองจิตสองใจ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม เวลานี้เขามีความคิดลังเลมากๆ คนคนนี้ ยังตัดสินใจไม่ถูก ยังตัดสินใจไม่ได้ คนคนนี้ The Emperor คนนี้เป็นคนทางไกล คนคนนี้ที่เคยทำผิดกับคุณ ที่ทำไม่ดีกับคุณที่ผ่านมา คนคนนี้ Emperor King of Pentacles คนคนนี้ เป็นคน ที่มีการงานการเงินมั่นคง เรามาขยายไพ่กันนะ คนคนนี้ที่มีประเด็นกับคุณ คนคนนี้เขา เป็นคนที่มีความจริงจังจริงใจกับคุณมากๆ คนคนนี้ ชาวธาตุลมเมถุนกุลตุลกุม ที่ผ่านมาคุณสองคน มีความผิดหวัง มีความเสียใจซึ่งกันและกัน เขาคนนั้นของคุณทำให้คุณผิดหวัง ทำให้คุณเสียใจ ทำให้คุณเจ็บปวด 10 ดาบเมถุนตุลกุม เขาทำให้คุณ เจ็บปวดมากมายที่ผ่านมา คนคนนี้ของคุณ เขาได้หักหลังคุณ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม คนคนนี้ของคุณ เขาเป็นคนที่มีอีโก้มากๆคนคนนี้เป็นคนค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจตัวเอง ทำให้คุณสองคนมีปัญหาต่อกันทำให้คุณสองคนมีประเด็นต่อกัน เขาได้ทำให้คุณเสียใจเขาได้ทำให้คุณผิดหวังเขาได้เดินจากคุณไปคนคนนี้คนเก่าๆของคุณที่เคยอยู่ด้วยกันที่เคย มีความสุขร่วมกันมีประเด็นต่อกัน เขาเป็นคนค่อนข้างจะมีอีโก้คนคนนี้ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม ชาวธาตุลม3ใบเลย เขาเป็นคนที่ทำให้คุณผิดหวังทำให้คุณเสียใจมากๆ10ดาบ เขาหักหลังคุณ เขาทำให้คุณเจ็บปวดคนคนนี้ แต่ณเวลานี้เขาสำนึกได้เขาคิดได้ เขาจะมาขอโทษคุณ เขาจะมาขอให้คุณยกโทษให้เขาเขาอยากจะมาหาคุณเขาอยากจะมาสร้างครอบครัวใหม่กับคุณคนคนนี้10ถ้วยกรกฎพิจิกมีนเขาอยากจะมาสารภาพผิดกับคุณเขาอยากจะมาขอโทษคุณจากการที่เขาทำผิดกับคุณจากการที่เขาทำไม่ดีกับคุณที่ผ่านมาคนคนนี้ เขารู้สึกผิดเขาสำนึกผิดเขามาขอโทษคุณนะคนนี้หวังว่าคุณจะยกโทษให้เขา